ผลการประกวดออกมาแล้วแต่แน่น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 ของเคยเบอร์สิบเครับได้เด่นหนึ่งครับผมเบอร์สิบเนี่นะครับอายานี่เด่นหนึ่งนะ
ไปตามได้นะคะว่าสวนไทยรสชาติ
อ่าเดี๋ยวว่าน้องน้องที่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกระจายมันมา
นี่รสชาติดีที่รวยเนื้อดีนะ
ได้มี
อ่านะครับ นี่นะครับเทหนึ่งนะอ่านี่เทสองนะครับ เบอร์สามสิบสามนี่ก็คือเทสองนะครับเทสองเทสองนี่ก็กันเนื้อดีนะอ่านี่หมายเลขยี่แปดครับได้เทสามนะครับอ่านี่หมายเลขยี่แปดนะครับ ได้ที่สาม
หมายเลขสี่แปดนี่หนับกันแล้วนี่สิบสิบคู่เลยสิบ
อ๋อนี่นี่
แปดแต่ว่ามันใหญ่ว่า
อ่าเลขกรีบกันนะครับนะเลขกรีบกรีบเป็นสิบกรีบแต่ว่าเลขว่าที่แปดอ่าแสดงว่าที่แปดนี่พ้องดีสมบูรณ์
อ่าเหล็กว่ากับ อ่าถึงถึงที่สองคลิปหน่อยนะแต่ว่าแต่ว่ามันใหญ่ว่าแต่ว่าแต่ว่าสีมันสีมันจะเลส
อ่า สีสวยสีสวย อ่า สีสวยนะครับ
มันแปลสีความดิบความ
สีสวย ถึงบอกมาได้ทีนึงแล้วอ่าเลขกรีบเติบเติบสมบูรณ์
นั่นแหละทีนึง
อ่า สีสวยชำ
เปลือกบางเปลือกเออเปลือกนี่ก็ก็เรียกกันนะก็เปลือก
อ่า อ่า เปลือกบางนะครับ รสชาติดีสีสวย ความสมบูรณ์ของกลีบนะแหละอยู่ที่น้ำผึ้งเลย
แรกออกเป็นน้ำมันเลยก็เอาน้ำหวาน
อ่า ออกน้ำผึ้งเลยครับผม
มาเลย
นี่ก็คือหนึ่งสองเดี๋ยวตามนะครับ
ได้แหละ ใส่ออกมาเลยเป็นน้ำหวาน
นี่เดี๋ยวเหลือนี่แต่เดี๋ยวนะฮะอ่า